วิธีง่ายๆนะครับในการเล่นก็คือให้เราไปโจมตีกองไฟนะครับในระยะไม่เกิน4ช่องนะครับ สวัสดีครับ พบกับน้าแอ๊ดอีกครั้งแล้วนะครับในเกมอสุราออนไลน์นะครับคลิปนี้นะครับน้าจะมาแนะนำวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับเปิดกล่องแคมป์ไฟนะครับ นะกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ 7 กรกฎาคมนะครับถึง 4 สิงหาคมนะครับก็ประมาณ 1 เดือนนะครับเนาะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ลองเข้าที่เมนูนะครับนะกิจกรรมตอนนี้มันจะมีกิจกรรม เปิดกล่องแคมป์ไฟเพิ่มขึ้นมานะครับในหน้าต่างของเมนูกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับนะ ถ้าใครอยากอ่านก็อ่านได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของกติกานะครับแล้วก็เวลานะครับ เวลานะครับในการเล่นกิจกรรมนะครับก็จะแบ่งเป็น3ช่วงเวลานะครับก็คือ 18 นาฬิกานะครับถึง 19 นาฬิกา1รอบนะครับแล้วก็ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา1รอบนะครับแล้วก็ 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาอีก1รอบนะครับกิจกรรมนะครับจะมีทุกวันนะครับก็คือวันละ3รอบตามเวลาดังกล่าวนะครับนะ ตอนนี้นะครับหลังจากอัปเดตประจำสัปดาห์แล้วนะครับนะ จะมี monster นะครับที่ชื่อว่ากองไฟไร้วันดับนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ในโลกอสุรานะครับทุกๆ map นะครับในโลกอสุราเนี่ยจะมีกองไฟ ไร้วันดับนะครับ map ละ 30 ตัวนะครับวิธีง่ายๆนะครับในการเล่นก็คือให้เราไปโจมตีกองไฟนะครับในระยะไม่เกิน4ช่องนะครับนะ พอโจมตีแล้วเนี่ยมันก็จะมี delay อีก5วินาทีนะครับเราถึงจะสามารถที่จะโจมตีกองไฟ ต่อไปได้นะครับนะแล้วก็เมื่อเรากำจัดกองไฟไร้วันดับได้นะครับมันก็จะสุ่มของรางวัลนะครับที่ได้มานะครับก็จะเป็น มะพร้าวนะครับทุเรียนเผามันเผาแล้วก็ลูกอมเพิ่ม ค่าประสบการณ์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ1ชิ้นเนาะ นอกจากที่เราจะได้ของรางวัลแล้วนะครับนะ กองไฟไร้วันดับนะครับก็ยัง drop เครื่องรางจากกองเพลิงอีก1ชิ้นนะครับ เครื่องรางจากกองเพลิงนะครับก็คือเก็บไว้ ลงเล่นกิจกรรมนะครับหลังจากที่เราโจมตีกองไฟไร้วันดับแล้วนะครับนะยังมีโอกาสที่จะสุ่ม drop item เพิ่มอีกนะครับก็คือยาเพิ่ม HP นะครับชั้นดีเนี่ย5ชิ้นยาฟื้นฟู HP MP นะครับชั้นดี1ชิ้นยาเพิ่มกล้ามเนื้อขานะครับ1ชิ้นก็คือยาวิ่งเร็วนั่นเองนะครับนะ กองไซลิโป้1ชิ้นนะครับคาถาเคลื่อนย้าย1ชิ้นนะครับแล้วก็ยาช่วยหาเงินนะครับอีก1ชิ้นนะครับก็คือเงินบิลล่านะครับ วิธีการที่เราจะได้เครื่องรางจากกองเพลิงนะครับนะที่เราตีกองไฟไร้วันดับเนี่ยนะครับยังมีวิธีหาเพิ่มได้อีก2ชิ้นนะครับนะก็คือวิธีแรกนะครับเข้าเล่นกิจกรรมประจำวันนะครับก็คือกิจกรรมพวกปกป้องหมู่บ้านนะครับพิทักษ์เซาเทิร์นฟอร์นะครับนะพิชิตโจรสลัดโพ้นทะเลนะครับศึกซาเลียน อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นกิจกรรมนะครับเราก็จะได้นะครับเครื่องราง เพิ่มอีก1ชิ้นนะครับหลังที่กิจกรรมจบลงนะครับ แล้ววิธีที่2นะครับก็คือวิธีนี้นะครับก็คือทำ quest ประจำวันนะครับนะ ทำ quest ประจำวันเนี่ย นะครับ เราก็เข้าดูได้จากภารกิจนะครับเนี่ยเป็น quest ประจำวันตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราทำครบนะ10 ครั้งนะครับเราก็จะได้เครื่องรางเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะครับสรุปแล้วนะครับถ้าเราตี monster นะครับที่ชื่อว่ากองไฟไร้วันดับเนี่ยนะครับเราจะได้15ชิ้นนะครับนะแล้วก็จะได้จากกิจกรรมประจำวันอีก1ชิ้นจะได้จากการทำ quest ประจำวันนะครับ อีก1ชิ้นรวมแล้วจะได้ทั้งหมด17ชิ้นนะครับนะ แต่สายเปย์นะครับก็ยัง มีทางเลือกนะครับให้ ซื้อนะครับได้ ตรงกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องรางจากซากนะครับใช้แทนเครื่องรางจากกองเพลิงได้นะครับนะเครื่องรางจากซากเนี่ยนะครับ ไอเทมที่ได้นะครับจะเป็นไอเทมที่ไม่ผูกมัด ID ด้วยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายเปย์นะครับแต่สายฟรีของเราก็ คงจะพลาดไปนะครับนะหรือว่าถ้าใครมีเงิน M พอนะครับก็น่าจะมีขายนะครับที่วิหารเริ่มต้นนะครับ ก็จัดไปครับ ต่อไปนะครับเมื่อถึงเวลาหรือว่าช่วงเวลาที่เราจะเล่นกิจกรรมนะครับนะก็ให้เรากดเข้าเล่นกิจกรรมนะครับเปิดกล่องแคมป์ไฟนะครับนะโดยผู้เล่นนะครับจะต้องพกไอเทมนะครับก็คือเครื่องรางจากกองเพลิงเนี่ยนะครับหรือว่าเครื่องรางจากซากเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเครื่องราง ซื้อนะครับนะ ไว้ในกระเป๋านะครับ พอเมื่ออยู่ในแผนที่กิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับเราจะถูกอสูรน้อยจอมป่วนนะครับโจมตีนะครับ เมื่อโดนมอนนะครับเข้ามาโจมตีแล้วเนี่ยนะครับตัวของมอนเนี่ยก็จะระเบิดแล้วก็หายไปนะครับนะถ้าตัวเรานะครับไม่มีเครื่องรางนะครับทั้ง2ชนิดนะครับก็จะถูกเผาแล้วก็ตายทันทีนะครับนะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าสายฟรีอย่างเรานะครับจะทนนะครับการโจมตีของอสูรน้อยจอมป่วนเนี่ยได้สูงสุด17ครั้งนะครับเพราะว่าเราจะสามารถหาเครื่องรางได้17อันนะครับตามที่น้าได้แนะนำไปแล้วนะครับเนาะ และทุกครั้งนะครับที่เราถูกโจมตีนะครับ และก็ใช้เครื่องรางเพื่อป้องกันการโจมตีของอสูรน้อยนะครับนะมันก็จะ drop item นะครับ ชิ้นส่วนล้ำค่าเนี่ย1ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้กล่องสมบัตินะครับที่ถูกขโมยเนี่ยสีแดงนะครับ ประจำปี 2564 เนี่ยอีก 1 ชิ้นนะครับนะแต่ถ้าใครมีเครื่องรางจากซาร์กนะครับ มันก็จะได้กล่องสมบัติที่ถูกขโมยเนี่ยเป็นกล่องสีเขียวนะครับ 1 ชิ้น ไอเทมที่ได้จากกล่องสีเขียวนะครับ จะเป็นไอเทมที่ไม่ผูกมัดตัวละครนะครับนะ แล้วก็ใน map กิจกรรมนะครับ ยังมี monster นะครับที่ชื่อว่า ภูตไฟเฟมี่นะครับเนาะ ถ้าเราเจอนะครับดวงดีไปเจอนะครับ ก็ปล่อยให้ภูตไฟเนี่ยนะครับวิ่งชนนะครับ เราจะได้เครื่องรางจากกองเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้นนะครับนะ อันนี้คือถ้าโชคดีเจอนะครับเนาะ นะ เท่ากับว่าสายฟรีของเรานะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ เครื่องรางนะครับ 18 ชิ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาดูที่กล่องสมบัตินะครับนะกล่องสมบัติที่ได้มานะครับนะถ้าเปิดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสุ่ม drop item นะครับต่างๆนะครับ รวมทั้งไอเทมที่ สูงสุดนะครับ ก็คืออาวุธ rare นะครับ ชื่อสีทองด้วยนะครับเนาะสายฟรีอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับเนาะ ส่วนสมบัติล้ำค่านะครับก็จะ เก็บสะสมไว้ craft item ต่างๆได้นะครับนะ ไอเทมต่างๆเนี่ยรวมทั้งอาวุธ rare ชื่อสีทองก็มีด้วยนะครับเนาะแล้วจะมีเรื่องของสัตว์ขี่ แล้วก็ปีกนะครับ เพื่อความสวยงามต่างๆก็มีนะครับเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเล่น กิจกรรมเปิดกล่องแคมป์ไฟนะครับเนาะก็มีโอกาสที่จะได้ไอเทมต่างๆมากมายนะครับเนาะถ้าเราขยันกันหน่อยนะครับนะสำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับ รวมถึง BP Pass นะครับก็อย่าลืมทำกันนะครับเนาะเพื่อจะได้ไอเทมมาไว้ใช้นะครับ สำหรับการแนะนำนะครับ หรือว่าวิธีการเล่นกิจกรรม เปิดกล่องแคมป์ไฟนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ